ซ้อมพ่อมัน พ่อไปช่วยแม่จ๋า
ผมกูเหี้ย
พ่อมาช่วยแม่จ๋าทำงาน ซ้อมพ่อมันเลยลูก ซ้อมเลย ซ้อม เออ ซ้อม
โอ้ยตายมันเจ็บเหี้ย เหี้ยไม่เจ็บ
ซ้อมมันซ้อม
อีแย่กูเจ็บ เดี๋ยวกันดูไอ้เหี้ย พอแล้วพอแล้วกูเหนื่อยแล้ว
ซ้อมเลยลูก ซ้อมพ่อเลย เอาพ่อจ๋าลูก ช่วยแม่ทำขนมเดี๋ยวนี้ ช่วยแม่ทำขนมเดี๋ยวนี้ ซ้อมเลยลูก
ไอ้เหี้ยกูจะ กูมาดิ
ไอ้ยืนสองขาสู้เว้ย โอ้ยลูกตกเอาลูกขึ้นมา ไอ้เป้ลูก